ตามหากันอยู่หรือเปล่าครับผมกับรถ ISUZU V-Cross 3.0 รถปี 20 และเป็นตัว M โฉมใหม่ล่าสุดไปออกป้ายแดงก็โฉมนี้ครับผมเป็นเกียร์ออโต้เครื่อง 3.0 V-Cross ปี 2020 ออกใหม่ป้ายแดง1,300,000 วันนี้หายไปเลยเกินครึ่ง เหลือแค่ 745,000 บาทครับผมกับคันนี้เลยมาสภาพบอกเลย อันนี้รถเพิ่งเข้าเพิ่งกลับมาจากศูนย์นะครับผมนะ เป็นเกียร์ออโต้ครับผมพวงมาลัยเป็น multifunction 2ฝั่งเบาะตัดกับตัวรถสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลย หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้และที่สำคัญเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับผมนะ ใครที่ตามหานะผมสำหรับว่า ISUZU V-Cross นะครับผมเครื่อง 3.0 เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมและเป็น 4 wheel นะ คันนี้ผมบอกเลยว่าประหยัดมากๆนะครับผมเพราะว่าราคาหายไปเกินครึ่งออกใหม่ป้ายแดง1.3 ล้านแต่วันนี้เหลือ 740,000นะ และด้านท้ายของเขานี่เลยเห็นไหมบอกแล้วว่าเป็นตัว M นะคันนี้นะ มีกล้องมองหลังแล้วเรียบร้อย คันนี้สวยๆ สีขาว ราคาแค่ 745,000 นะครับผมนะ ออกใหม่ป้ายแดง1,300,000 บาท แต่วันนี้หายไปเกินครึ่ง อยากได้รถบ้านราคายุติธรรมมาหาเสครับผม ไป